สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอนะคะก็เป็นรายการดีๆค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็ความรู้ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพค่ะแน่นอนมาพบเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื่องด้วยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแบบโหเป็นที่ฮือฮาและเป็นที่สะเทือนขวัญนะคะของชาวกทมนะคะโดยเฉพาะเขตลาดกระบังนะคะเพราะซึ่งจุ๊บจิ้มก็อยู่ที่เขตลาดกระบังเน้นด้วยและคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คืออยู่หน้าปากซอยเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์สะพานถล่มเกิดขึ้นใช่ไหมอันนี้ทุกคนก็คงจะทราบกันดีเลยนะคะซึ่งก็โหมีผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องราวตอนนี้ก็ปิดการก่อสร้างหรือว่าหยุดการก่อสร้างมีการตรวจสอบอะไรกันต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งค่ะที่เป็นที่ฮือฮาในโซเชียลมากๆนะคะก็คือเรื่องราวของการที่ มีผู้ที่ถ่ายคลิปได้อย่างเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะแบบ เรียกว่าชัดเจนสุดๆจากกล้องหน้ารถนะคะแล้วก็มาเผยแพร่ในสื่อโซเชียลแล้วก็มีการ เหมือนกับเผยแพร่ว่าคลิปนี้เนี่ยได้รับรางวัลนะคะจาก ทางตำรวจในโซเชียลจะบอกประมาณนี้ว่าได้มีการมอบรางวัลจากทางตำรวจนะคะได้รับรางวัลมูลค่า 10,000 บาทก็เลยเกิดกระแสในโซเชียลค่ะว่าเฮ้ยทำไมถึงได้น้อยจังเลยในเมื่อมันเป็นคลิปที่มีประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมทางรัฐถึงได้ให้มูลค่าแค่นี้เองแล้วก็มีการมอบกันกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง จุ๊บจิ้มก็พบว่าพอเข้าไปอ่านในเนื้อหาข้อมูลแล้วถึงได้ทราบว่าอ๋อนี่เป็นรางวัลจากโครงการอาสาตาจราจรนั่นเองนะคะซึ่งจุ๊บจิ้มเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักโครงการนี้อยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอและท่านก็ได้แนะนำให้รู้จักโครงการนี้ ก็เลยรีบไปเม้นว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ชื่อว่าอาสาตาจราจรนะคะเป็นโครงการที่มีอยู่แล้วแล้วก็แจกกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ระดับประเทศที่ต้องมอบรางวัลพิเศษอันนี้คือเป็นสิ่งที่ได้มอบให้เป็นประจำโดยคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เป็นรางวัลพิเศษนั่นเองนะคะวันนี้ก็เลยคิดว่าหลายๆคน ในโซเชียลหรือว่าในสื่อต่างๆอาจจะไม่รู้จักโครงการนี้ดีแม้ว่าเราจะเคยคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ก็เลยรบกวนคุณหมอค่ะได้มาพูดคุยกันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักโครงการดีๆที่ชื่อว่าโครงการอาสาตาจราจรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์นายแพทย์แท้จริงศิริพานิชค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับหมอจุ้มจิ้มครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เนี่ยค่ะอาจารย์จุ๊บจิ้มก็เห็นในโซเชียล
ครับ
ก็เลยรีบไปคอมเมนต์เลยค่ะเพราะว่าเรารู้จักเพราะได้คุยกับอาจารย์มาก่อนแล้ว
ครับ ครับ
ได้ทราบว่าอ๋อมันมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะแต่ว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่ไม่ทราบค่ะอาจารย์
ใช่
แล้วก็เม้นแบบไปในทางเดียวกันว่าอุ้ยทำไมให้น้อยจังอาจารย์ให้น้อยจังรางวัลเนี่ยนี่มันระดับประเทศนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะคลิปเขาชัดขนาดนี้ทำไมให้เขาแค่นี้อะไรอย่างนี้ค่ะอาจารย์ก็เลยอยากจะมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อ่า อืม
มันคือโครงการอาสาตาจราจรนะไม่ใช่ของรัฐบาลใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ใช่ของแบบจากหน่วยงานประเทศ
ใช่ มันเป็น ไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นโครงการเล็กๆกระจิตลิดนะ
ค่ะ <laughs>
ซึ่งมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ร่วมกับทางวุฒิส
อืม
ภานะครับโดยท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
ค่ะ
นะครับแล้วร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
โดยท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้พยายามที่จะทำเรื่องใหม่
อืม
ขึ้นมา
ค่ะ
จริงๆมันเกี่ยวกับสุขภาพจริงๆนะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ว่าทำไม ถ้ารถชนเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพเสียไหมฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์บาดเจ็บโอ๊ยสุดๆเลยค่ะอาจารย์
<laughs> รวมทั้งสุขภาพจิตด้วยนะ
ใช่ค่ะสุขภาพจิตกลัวเลยค่ะ
ทั้ งสุขภาพกายทั้งสุขภาพจิตเสียเวลาอะไรไปขึ้นลงขึ้นศาลโอ้ย
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น เราเองเนี่ย ก็ พยายามจะแก้ไขโดยใช้อะไร
ค่ะ
ซึ่งคือต่างชาติเขาก็ใช้อย่างนี้นะก็คือใช้กฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ เราพบว่าอย่างนี้ กฎหมายในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คงเคยได้ยินมาจนชินแล้วว่า
ค่ะ
มันไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์
อืม
<laughs> นะ
<chuckles> ค่ะ
คือในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือกฎหมาย
อืม
นะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
นะ กฎหมาย
ของเรา
ไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อะไรที่ศักดิ์สิทธิ์รู้ไหมในเมืองไทย
อันนี้เหรอคะ
เป็นกฎเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
กฎอะไร
จุ้มจิ้มเพิ่งได้ยินคำประโยคนี้มาค่ะ แต่ชอบมากจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเขาบอกว่าถึงแม้คดีจะหมดอายุความแต่ท่านจะถูกประณามจนหมดอายุขัยอันนี้คือแบบเลยรู้สึกว่ามันคือ
อ่าฮะ <laughs> ใช่
กฎแบบเหมือนกับคำประณามของ
นี่คือ
สังคม
เมื่อกี้คุณหมอจะพูดออกมาแล้วล่ะกฎหมู่
ค่ะ กฎหมู่ใช่ไหมคะ
นี่คือกฎหมู่
อืม
นะครับแล้วในสังคมไทยเนี่ยถ้าลองสังเกตดูดีๆนะฮะ
ค่ะ
กฎหมู่เนี่ยจะมีอิทธิพลมาก
ค่ะ
ต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ถ้าไปใช้กฎหมายเนี่ยนะ
ค่ะ
แทบจะยากมากเลยอะนะเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้มันเป็นที่สภาพแวดล้อม ของสังคมนะ
ของบ้านเรา
ไปโทษ อะไรส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เลย
ค่ะ
มันต้องโทษทั้งสภาพแวดล้อม
ค่ะ
คือสังคมไทยเนี่ยมันเป็นสังคมที่โดนหล่อหลอม
ค่ะอาจารย์
มาให้มาเป็นสังคมในปัจจุบันในแบบนี้
แบบนี้ ค่ะ
นะ จะพูดง่ายๆนะครับสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมสบายๆ หมอจิ้ม
อืม ค่ะ
ทำไมฝรั่งชอบมาเมืองไทย
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
นะก็เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ไปอยู่เมืองไทยเนี่ยทำอะไรก็ได้
ค่ะ
เขาอยู่เมืองเขาเนี่ยไม่มีทางทำได้นะ
สบาย ค่ะ
มาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
อืม
ไม่มีทางเลย
ค่ะ
จะมาขึ้นแท็กซี่แล้วอัดกันเข้าไปเป็น10คน
ค่ะ
ทำไม่ได้
อืม
ไปญี่ปุ่นเห็นเลย
ค่ะ
เราขึ้นเกินนี่เขาไม่ไปนะ
เขาไม่ให้ไปใช่
เราไปเช่ารถ พอถึงเวลา มันบอกหมดเวลา
อืมก็ต้องหยุด
ก็ต้องหยุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่เมืองไทยนี่ต่อรองกัน
ค่ะ ค่ะ
ตีหนึ่งตีสองก็ยังไปกันได้
ต่อได้
เนี่ยแล้วก็ตามมาด้วยอุบัติเหตุไง
ค่ะอืม
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบทำตามกฎ
ค่ะ
จริงๆกฎหมายบ้านเราเนี่ยกับกฎหมายต่างประเทศก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ค่ะ
แต่ว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเนี่ย
อืม
มันเพราะว่าสภาพแวดล้อมของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้คนไทยเป็นแบบนี้
อืม
นะ เราใช้คำว่าอะไรนะถูกต้อง น้อยกว่าคำว่าถูกใจ ต้องใช้คำว่างั้น
อืม อื
คือถ้าถูกใจแล้วก็
ม อะไรก็ได้อะไรก็ด
อะไรก็ได้
ี
ใช่ไหมแต่ว่าถูกต้องถ้าไม่ถูกใจ บางทีมันก็ไม่ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ถูก <chuckles> จำไม่ได้ถือว่าไม่ถูก
นะแต่ว่าบางทีถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเนี่ยไปได้นะ
ค่ะ อืม
<laughs> ไม่อยากจะพาดพิงมาก
ค่ะอาจารย์คือแต่ก็คือเข้าใจว่าบ้านเราเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆค่ะ
นะแต่เนี่ย เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่มีอิทธิพลมาก
ค่ะ
นะครับซึ่ง แพร่หลายมากในสังคมไทย
ค่ะ
นะไม่ใช่อันเดียวสองอัน
ค่ะ
คอร์รัปชัน
อืม
แน่ อีกอันอะไรรู้ไหม
ค่ะ
อุปถัมภ์
อาไปในแนวเดียวกัน
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าโดดเด่น
ค่ะ
มากในสังคมไทย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะ แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาได้
ค่ะไม่ศักดิ์สิทธิ์พอ
ไม่
จะมาใช้ควบคุมไม่ได้
มันแสดงพลังออกมาไม่ได้ใช้อย่างนั้นดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะอย่างที่อาจารย์พูดก็คือพอนึกออกเลยว่าเช่นตำรวจเรียกก็อาจจะแบบนิดหนึ่งหรือพวกเดียวกันนี่อยู่ตรงนี้เราเคยทำงานร่วมกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอา
<laughs> ใช่ หรือ ไม่รู้เหรอผมเป็นใครนั่น
อ๋อใช่ๆลูกใครอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมฮะ ไม่รู้เหรอผมเป็นลูกใคร
ค่ะ
ผมเป็นพ่อใคร
อะไรอย่างงี้
ตำรวจก็บอกผมจะไปรู้ได้ยังไงนะครับ
ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ถู กต้องนี่แหละครับ
อืม
ผมเองเนี่ยทำเรื่องของอุบัติเหตุมา
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าไปดูต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายเขาคืออย่างนั้นแหละ ไม่หยุดทางม้าลายนี่เรียกว่า
ค่ะ
ปรับกันหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ
อืมค่ะอาจารย์
ขับรถเมาชนคนตายนี่เรียกว่าไม่ได้เกิดเลยติดคุกหัวโต
ใช่ค่ะ เมาก็ใช่ค่ะเมาแล้วขับแล้วมีแอลกอฮอล์ก็คือเข้าคุกเลย
คุกอะคุกนะแต่เมืองไทย
ไม่ถามอะไรเลย
เมาขับชนคนตายไม่ใช่ชนคนอย่างเดียวนะชนตำรวจตายทั้งสามีทั้งภรรยานะ
ค่ะ
รอลงอาญา
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันก็เลยทำให้ ทำไมเราไม่สามารถลดอุบัติเหตุได้เป็นรูปธรรมสักทีหนึ่ง
ค่ะมันเหตุนี้นี่เอง
นะมันเป็นเพราะมันมีสาเหตุครับ
ค่ะ
นะพระเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่อยู่ดีๆมันเกิดมาเป็นอย่างนั้นหรอก
ค่ะอาจารย์
มันต้องมีสาเหตุแต่นี้เราค้นพบแล้ว อันนี้เอ๊ะถ้าเราค้นพบแล้วเรายังใช้วิธีเดิม
อืม ค่ะ
แน่นอนเราแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
นะนี่ก็มาดูว่าเอ๊ะถ้ากฎหมายมันไม่ได้แต่กฎหมู่มันเข้มแข็งกว่า
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งว่าคนไทยเนี่ยเสียเงินไม่ว่านะ
ค่ะ
เสียหน้าไม่ได้
ชอบประโยคนี้มากใช่ค่ะจริงเลยค่ะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> จริงค่ะ
หน้าเนี่ยสำคัญมา ก นะนั้น
ขายหน้าไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยให้ใครเขารู้ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เสียเงินยอมนะฮะเสียเงินยอมแต่ว่าเสียหน้านี่ไม่ยอม
ค่ะ ค่ะ
พอเรารู้จุดอ่อนจุดแข็งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ยังทำอะไรไม่ได้นะแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มมีเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มมีโซเชียล
ค่ะ
มีเดียเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
เราก็เห็นว่าเฮ้ย ถ้าเราเอาสองเรื่องนี้มาประยุกต์
ค่ะ
กับเรื่อง ที่เรียกว่าเสียหน้าไม่ได้นี่นะแล้วก็
ค่ะ
อะไรอะ ให้เห็นประจักษ์ว่าความผิดเนี่ยมันเอาขึ้นมาอยู่บนโต๊ะแหละคุณไม่สามารถที่จะไป
ค่ะ อืม เม้มไว้ได้ค่ะ
นุบนิบกันสองคนสามคนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นตัวช่วย
ค่ะ
ทำให้คนเนี่ย เมื่อก่อนนี่ตัดสินใจทำผิดอย่างนี้
ค่ะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วเพราะทำไมเมื่อก่อนเจอตำรวจก็ไม่เป็นไรนะเรา
ค่ะ ไม่เป็นไรคุยคุยเดี๋ยวคุย
คุยได้คุยได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอคุณไปขึ้นโซเชียลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณคุยไม่ได้นะ
ไม่ทันแล้วด้วยขึ้นปุ๊บคือไปทั่วเลย
คือเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
คือโซเชียลเนี่ยมันมีพลังจริงๆนะ
ค่ะ
ทั้งบวกทั้งลบเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเอาแง่บวกของมันเนี่ย
เอาของมันมาอืม
มาใช้ ใช่ไหมว่าเฮ้ยถ้าคุณทำผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
คุณทำผิดต่อสังคมนะ
ค่ะ
คุณก็โดนสังคมจัดการนะ
อืม
เราก็เลยได้แนวของไอเดียตรงนี้มา
ค่ะ
แล้วมันก็เหมาะกับสังคมไทยด้วยเพราะทำไมฮะ
ค่ะ
คนไทยชอบจับผิดคนไหม
แล้ว <chuckles> เป็นจิตอาสาค่ะ <laughs> จิตอาสาอย่างหนึ่ง
คือ มันมาเข้า อะไรอะ
ค่ะ
เข้าทางอะใช่ไหมแล้วเฮ้ยเราก็เลยลองใช้ดู
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเอาจะยังไงล่ะ ให้คนเนี่ยถ่ายสิแล้วก็เอามาให้สังคมดูพอสังคมเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ อืม อืมทำอย่างงี้ไม่ได้เดี๋ยวแชร์กันใหญ่ตู
ไม่ถูก โอ้โหแชร์แชร์แชร์ไปแชร์มา
มๆๆ ทัวร์ลง
บางทีนะ โดนแชร์ไปอ้าว อันนี้ลูกน้องเราเนี่ยอยู่ในบริษัทเฮ้ยบริษัทเราไม่มีคนอย่างนี้
ค่ะ ใช่ๆอาจารย์เห็นเหมือนกัน
อันนี้หนักเลยฮะ
ค่ะ
หรือเฮ้ยเป็นอะไรอะนักกีฬาใหญ่นะ
อา
ไปทำผิดนะ
ค่ะ
สังคมคอมเมนต์น่ะตุ๊บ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 
ว่าจะเป็นตัวแทนประเทศชาติได้อย่างไร
สุดท้ายบางทีต้องให้ออกเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นมาแล้วนะ
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยยังเอาออกไม่ได้เลยนะอย่างมากก็ปรับใช่ไหม
ไม่ได้ใช่ คือมันไม่มีข้อไหนที่เป็นความผิดที่โยงไปถึงอันนั้นได้
ใช่ ไม่มีทางอย่างมากก็ปรับ
ค่ะ
อ้าวติดคุกรอลงอาญาเขาก็ไปขึ้นศาล
ค่ะ ทำอย่างค่ะทำอย่างอื่นได้
ก็ยังไปเป็นยังมีอาชีพเดิมได้
ค่ะ
แต่พอไปขึ้นโซเชียลเงินก็ไม่ได้โดนปรับนะแต่เนี่ยหน้าตาชื่อเสียงมันหมด
ค่ะ ค่ะ พ่อแม่
โอ้โห
วงศ์ตระกูลโดนหมดเลยค่ะอาจารย์
โอ้โหคือมันแรงจนเราคิดว่าถ้าคนเห็นอย่างนี้เยอะๆอาจจะทำให้
ค่ะ
จิตสำนึกเนี่ยที่เมื่อก่อนไม่เคยมีเนี่ย
ค่ะ
มันโผล่พรวดขึ้นมาเลยนะ
อืม
อย่าลืมว่า จิตสำนึกคนชอบพูดว่าคนไทยเนี่ยไม่มีจิตสำนึกผมไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมคนไทยคนเดียวกันขับรถที่ประเทศไทยอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่ให้คนคนนี้ ไปขับรถที่ไม่ต้องไกลเลยมาเลเซียสิงคโปร์เขาจะมีพฤติกรรมไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ต้องระวัง ค่ะ ค่ะ
ไปบอกเฮ้ยเมาแล้วขับสิไม่เอา
อืม
แต่ในทางตรงข้ามคนมาเลคนสิงคโปร์
ค่ะ
ที่อยู่เมืองเขาเนี่ย เมาแล้วไม่มีทางขับเลยนะ
ค่ะ
มาเมืองไทยเมาขับเละ
ทำเหมือนกัน <chuckles>
คนญี่ปุ่น ผมเคยจับได้ไปกับตำรวจเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็รู้นะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเคร่งมากเมาไม่มีทางขับ
เมืองแห่งวินัยเมืองแห่งวินัย
เมืองแห่งวินัยเมาไม่มีทางขับเด็ดขาดเมืองเขาเพราะว่าโอ้โหตายทั้งเป็นนะกฎหมายเอาเนี่ย
ค่ะโดน กฎหมายรุนแรง
แต่มาอยู่เมืองไทยอยู่ไปหลายปี
กลายเป็นคนไทย
นะ กลายเป็นคนไทย ผมไปออกด่านกับตำรวจไง
ค่ะ
แล้วก็เรียกมาเห็นเขาขับรถใส่ไปใส่มา
ค่ะ โอ้โฮ
เรียกมาแล้วตำรวจก็ให้เป่าอุ๊ยเกิน
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะพูดทำไมพูดภาษาไทยแบบแปลงๆนะ
ค่ะ
เราเข้าไปฟังแล้วบอกเอ๊ะสงสัยจะเป็นญี่ปุ่นก็ถามว่าบอกว่า
ค่ะ
ถามคุณเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะ
บอกใช่ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวไหนเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเขามีระเบียบวินัย ทำไมคุณยังเมาแล้วมาขับ เขาบอกว่าถ้าเขาอยู่ญี่ปุ่นนะเขาไม่มีทางมีพฤติกรรมอย่างนี้เลยว่าเอ๊ะ
เขาไม่กล้าทำ อืม
หมายความว่ายังไง
ค่ะ
เขาบอกเมื่อใหม่ๆที่เขามาทำงานที่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เปี้ยเลย
อืม
นะ พออยู่ไปนะเขาก็เป็นระดับ
ค่ะ
CEO อะไรอย่างนี้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมันเหมือนกับว่า เขาเป็นคนโง่
อืมความรู้สึก
คือลูกน้องทุกคน
ค่ะ
เวลามากินเลี้ยงที่บริษัท
ค่ะ
เมาก็ขับรถเขาบอกเฮ้ยเมาขับรถไม่ได้
ค่ะ
บอกไม่มีปัญหา
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมแต่เขาบอกไม่ได้ เขาไม่ยอม
ค่ะ
อยู่ไปมันก็ไม่เห็นมีปัญหาจริงๆใช่
คนอื่นก็ทำแบบนี้มาเป็นปี
แล้วเราจะไปทำอย่างนั้นทำไม
ๆ ค่ะ
วันหนึ่ง ไปตีกอล์ฟเสร็จก็
ค่ะ ดื่ม
ขับ
กลับมา
ดื่มกลับมาโดน
โดนเลยอื
เนี่ยโดนใช่ไหมฮะเขาบอกเขาเสียใจมากเลย
ม อืม
เขาไม่นึกเลยว่าเขาจะโดน
อืม
อ้าวทำไมเขาบอกเขาก็ทำอย่างนี้ตั้งหลายที คือ เนี่ยมันเลยทำให้เห็นได้ว่าเนี่ยเห็นไหมกฎหมายเนี่ยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์พอ
กฎหมายบ้านเราไม่ได้จริงๆอืม
นะ แต่พอเราเห็นเรื่องนี้ขึ้นมามันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องของอาสาตาจราจรนี่แหละเนี่ยนะว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ อาโดย มูลนิธิเมาไม่ขับอืม
ใช่เราก็เอาไอเดียเนี่ยไปขาย
ค่ะ ค่ะ
นะให้กับทางสภากับทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ก็ได้รับการตอบสนองที่ดีมากว่าเฮ้ยเอาสิใช่ไหมเวลาไปแจกรางวัลเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนที่มอบรางวัลเนี่ยคือผบ.ตร.นะคุณหมอจุ้มจิ้มื
อ
ทำเป็นเล่นไป
ม ค่ะ
นะท่านออกมา สละเวลามาเพราะท่านเชื่อว่าอันเนี้ยจะเป็นเรื่องใหม่ที่หนึ่งมาช่วยตำรวจด้วย
ค่ะ
คือท่านบอกว่ายังไงตำรวจเนี่ยทำอยู่แล้ว
อา
แต่ถามว่าตำรวจทั้งประเทศมีกี่คนทราบไหมฮะ
<chuckles> ไม่ทราบ
200,000 คน
โอ้โฮ
แล้วจาก 200,000 เนี่ย
ค่ะ
แบ่งออกมาเป็นตำรวจจราจรน่ะ
อ๋อใช่
ประมาณ 20,000 แล้ว 20,000จะดูคนทั้งประเทศ
โอ้โฮทั้งประเทศโอ้โฮ โอ้น้อยมากจริงด้วยค่ะอาจารย์
มันไม่สามารถจะเอาตำรวจไปยืน
เฝ้าทุกจุดได้
ทุก กิโลเอางี้ก็แล้วกันแต่ถามว่าทุกกิโลเนี่ย
ค่ะ
มีตาของพวกเราเนี่ยอยู่ไหม
อืมใช่เลย
ถ้าเราจะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
แล้วหลักฐาน
ค่ะ
พูดถึงหลักฐานนะไม่ใช่บอกว่าเอามาฟ้องกันเปล่าๆเมื่อก่อนก็ทำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้
ค่ะๆ ค่ะ
มือถืออันเดียว
ค่ะ
ก็สามารถบันทึกหลักฐาน
ค่ะ
กล้องหน้ารถก็สามารถใช้บันทึกหลักฐานได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันประจวบเหมาะกันพอดีเลย
ค่ะ
แล้ว แถมยังสามารถเอาไปออกสื่อได้ด้วยตัวเองอีก
อืมก็คือ
นั่น
Social Media ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
มันมีปัญหาอยู่อันหนึ่ง
ค่ะยังไงคะอาจารย์
เมื่อก่อนนี้ ตอนที่เราจะเริ่มทำใหม่ๆก็มีคนติงว่าเขามีกฎหมายนะ PDPA
อ๋อค่ะๆ
คุณหมอจุ๋มจิ้มเคยได้ยินไหม
ต้องเบลอทะเบียนนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะโดนฟ้องนะหมอ
ค่ะๆ
เพราะว่าทำไมเราคุณเอาอันนี้ไปโพสต์
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราไปละเมิดเขาใช่ไหม
ทำประจานค่ะ
ผมก็ไปหาความรู้
ค่ะอาจารย์
นะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเพราะเมื่อก่อนก็ใหม่ๆก็
กังวลใช่ไหมคะ
กลัวเขามาฟ้องไง
ค่ะๆ
ใช่ไหม ก็ไปปรึกษาทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางศาลทางคนที่ออกกฎหมาย
ค่ะ
PDPA เนี่ยนะ
ค่ะ
ปรากฏมันอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือกฎหมาย PDPA เนี่ยหลักๆก็คือเขาไม่อยากให้เราไปละเมิดผู้อื่น
อืม
ถูกไหมฮะเพราะไม่ถ้าเรามาโดนละเมิดเราก็แย่สิใช่ไหมถ่ายรูปเราไปแล้วไปลงอย่างงู้นอย่างนี้เราเสียหายอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่อย่าลืมนะ การที่คุณทำผิดแล้วละเมิดคนอื่นก่อน
อ๋อ
แล้ว มีคนเอาไปบอกกับสังคมว่าเนี่ยสังคมโดนละเมิดนะ
อืม
คนละเรื่อง
โดยคนนี้อืม
โดยคนนี้ เห็นไหมฮะ
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
คือถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด
ค่ะ
แล้วผมไปเอาคุณมาออกเนี่ยนะอันเนี้ยผมอาจจะโดนฟ้อง
ถูกถ่ายค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณทำผิด
ค่ะ
แล้วผมเอามาบอกกับสังคมว่าอย่างนี้มันไม่ควรนะมันอะไรนะแล้วคุณลงมาฟ้องผมนะ คุณหมอจุ้มจิ้ม
อืม อืม
เดี๋ยวสังคมนะ จะเหมือนเขาเรียกอะไรทัวร์ลงอะ
ทัวร์ลงอีกรอบหนึ่ง <chuckles> ไม่ได้เกิดใหญ่เลย
รับรองยิ่งไม่ได้เกิดใหญ่เลย คือ
อา
ผิดแล้วยังจะมาเหมือนอะไรแถ
ค่ะ
ใช่ไหมบอก
มาฟ้องกลับอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออโหคือยิ่งไม่ได้เกิดใหญ่เลย
ค่ะ อืม
ผมทำเรื่องนี้มาสักปีสองปี
ค่ะอาจารย์โครงการอาสาตาจราจรใช่ไหมคะ?
นะ ฮะ ไม่เคยโดนฟ้องเลย
อ้าว
ขนาดนะว่า คนที่ถ่ายเนี่ยเห็นหน้าเห็นตา
ค่ะ
นะเอาอย่างนี้ เคยมีคนถ่ายว่า มี ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเลย
ค่ะ
มีผู้ใหญ่ระดับ
ท่านหนึ่ง ค่ะ
สูงนะแล้วก็ไปให้ตำรวจเนี่ยเอารถนำรถตัวเองอะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ค่ะ
นะแล้วก็คือเหมือนกับอะไร แซงออกมาแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งเข้ามาทางถูกของเขาเขาบอกว่ามันทางเขาอะ
อา ผิดกฎจราจรค่ะค่ะ อา
นะแล้วก็ถ่ายแล้วตำรวจที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกให้หลบให้หลบไปอันนี้ก็บอกว่าไม่หลบมันทางเขาอะ
ค่ะนำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเขาก็เอามา ขึ้นโซเชียลของเขาเขาไม่ใช่คนที่มีเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นมนุษย์คนธรรมดา
ใช่ สุดท้ายยังไงฮะ
ค่ะ
เขาโดนสอบสวนตำรวจที่มานำรถก็โดนสอบสวน
อา ด้วย เหมือนด้วย
อ้าวทำอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
เห็นไหมแล้วสุดท้ายคนก็ไปขุดคุ้ยจนรู้ว่า คนที่นั่งอยู่ในรถเบนซ์คันนั้นเป็นใคร
ถึงขั้นนั้นเลยถึงขั้นนั้นเลย
ถึงขั้นนั้นเลยแล้วแบบเสียชื่อมากอ่ะ
ถึงใช่ไหมโอ้โฮ
แล้วถามว่า
ค่ะ
คนกล้าฟ้องไหม
อืม <chuckles>
ล
ไม่มีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
องมาฟ้องสิ
ค่ะ
ยิ่งหนักก็ไปใหญ่เลยอ่ะ
อา ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยมัน
เป็นการ confirm นะคะอาจารย์ว่าเราสามารถถ่ายตรงนี้ได้
ใช่
แล้วตอนนี้คือทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถืออยู่กับตัว
ใช่ ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญตอนนี้รถทุกคันเนี่ยมีกล้อง
มีกล้อง
อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของประกันด้วยค่ะ เขาจะมีเกณฑ์ว่าถ้าได้ประกันลดราคาด้วยถ้าเกิดว่ามีกล้อง
ใช่
เพราะดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถเก็บภาพของเหตุการณ์ต่างๆนี้ได้
ใช่
แล้วยังไงคะอาจารย์ เราอยากได้รางวัลแบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะ
อ่ะ คือ เราไม่ต้องถึงกับลงไปต่อว่าอะไรเขาอะนะ
ค่ะค่ะ
เขาทำผิดเราก็เฉยๆซะกลับมาบ้าน
ค่ะ ขับผ่านไป
<laughs> ผ่านไปถ้าจะด่าก็ด่าอยู่ในใจ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
กลับไปถึงบ้านเราก็ถอด memory card ออกมานะเราก็เอาตัดต่อเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยาก
ค่ะ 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 ในมือถือมืออะไรได้หมด
นะ เอาส่วนที่เขาทำผิดอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็แค่หนึ่งนะฮะเอาขึ้นไปในโซเชียลของเราแล้วผมเชื่อว่าทุกคนมี Facebook อะไร
ค่ะ ค่ะ
IG
ได้หมดค่ะ Twitter ค่ะ
อะไร Line Twitter นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะให้เร็วขึ้น ส่งมาที่เพจอาสาตาจราจร
อา
ส่งอย่างนั้นแหละครับส่งมาเลยนะฮะ
ค่ะ แท็กก็ได้หรือส่ง inbox ก็ได้
ส่ง inbox มาเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็ได้โดยตรง
แล้ว เราก็จะกรอง
ค่ะ
นะครับแล้วเธอถ้าได้มันไม่ใช่ อะไรที่ไปทำร้ายคนอื่น
ค่ะ
เราก็จะเอาอันนั้นมาขึ้นในเพจของเรา
ขึ้นในเพจนั้นเลย
ใช่
อาสาตาจราจรอืม
นะฮะแล้วก็ พอถึงเวลาเดือนหนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะเอาคลิปที่ส่งเข้ามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ในเดือนนั้นค่ะ
ในเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
สมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเราก็จะเอาของเดือนอะไรก่อนหน้ากรกฎา
ค่ะ ค่ะมา
มา ให้มาคัดเลือกก่อน
ค่ะ
เราไม่สามารถให้รางวัลได้ทุกรางวัล
ค่ะ
คือหลายคนจะบอกว่าทำไมให้รางวัลนิดเดียว เราก็ต้องไปขอคนอื่นเข้ามานะ
เขามีสปอนเซอร์นะคะของมูลนิธิเป็นคนมอบใช่ไหมคะ
คือ ใช่เป็น เราก็ต้องไปขอเข้ามา
ค่ะ
รัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะต้องบอกอย่างนี้เราไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ
ค่ะอาจารย์ เป็นงานมูลนิธิ
มันเป็นงานที่เรียกว่าเป็นการกุศลนะระดับหนึ่งของมูลนิธิไปขอภาคเอกชนเข้ามาช่วย
ค่ะของมูลนิธิค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะขอกองทุน
ค่ะ
บางกองทุนเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ได้รางวัลนี้ขึ้นมาก็เอามาให้
อืม รางวัลค่ะรางวัลที่ 1
รางวัลที่1 เนี่ย 20,000 บาทเลยนะ
20,000 บาท
2 รางวัล
ทุกเดือน
ทุกเดือน
2รางวัลเลยเหรอคะรางวัลที่ 1อ้าวก็40,000
2 รางวัล
บาทแล้วใช่ไหมคะอุ๊ยแต่โอ้ดีค่ะ
ก็ใช่สินะ คือในแต่ละเดือนเนี่ยรางวัลทั้งหมดเนี่ย100,000นะ
<chuckles> รวม100,000 บาท
รวม 100,000 บาท
อืม
นะครับรางวัลที่1 20,000 บาท
20,000 2 รางวัล
2 รางวัล รางวัลที่ 2 10,000 บาท
อุ๊ยดีจัง
2 รางวัล
2รางวัล
รางวัลที่3 6,000 บาท 2 รางวัล
ค่ะ
และรางวัลชมเชยอีก14รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท
14รางวัลวันละตั้ง 2,000 บาทนะคุณผู้ชมดังนั้นเราไปดูคลิปกันเถอะค่ะ <laughs> ค่ะไม่ได้เฉพาะเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุเท่านั้นใช่ไหมคะอาจารย์มีล่าสุดมา
ใช่ <laughs> ตัวอย่าง แล้ว ใช่เหตุการณ์บนท้องถนนนี่แหละ
ที่ดีงามนะคะอยากให้ดูคลิปนิดนึงค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีงามซึ่งได้รับรางวัลไป
ได้รับรางวัลด้วยทั้งคนถ่าย
ในเดือนนี้ ค่ะ
คลิปแล้วก็คนที่โดนถ่าย
ค่ะ
นะ
คือเหตุการณ์
นี่ น้องคนนี้นะไปช่วยคนตาบอด
ค่ะ ค่ะ
ข้ามทางม้าลายเห็นไหมเขาเดินไปจะชนรถคันสีแดงๆนะแล้วก็ไปดึงมาแล้วก็พอตั้งตรงแล้วก็ให้เดินมาปรากฏว่าเห็นเดินเฉมา
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้สักครู่ ค่ะ เดิน ค่ะ
น้องอุตส่าห์มีน้ำใจ
วิ่งวกกลับมาอีกเมื่อกี้
วิ่งกลับมาแล้วก็เห็นไหมพาเดินข้าม
ค่ะนี่ๆค่ะคุณผู้ชมนี่กำลังจะ
นี่เห็นไหมเนี่ยอาจจะเดินมา
เดินไปเป๋ไปทางรถแดงอ๋อ
จะไปชนรถแล้วเอาโอ้ยจะชนแล้วนะเอาไม่ได้ไม่ได้
จริงๆน้องก็จะข้ามไปฝั่งโน้น
ใช่เขาจะไปฝั่งนู้น
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เป๋มาแล้วเป๋มาแล้วนี่มาช่วยอีกเห็นไหม
อ้อ อ๋อน่ารัก
เห็นไหม
ค่ะ
นี่อยู่มสวประสานมิตรนะฮะ
โอ้ชื่นชมนะคะน้องนักศึกษา
เป็น เด็กในโครงการเพชรในตมชื่อนางสาวอามิเนาะ
โอ้โฮ โอ้โฮชื่นชมค่ะแบบภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่และสถาบัน
โอ้โห สุดยอดจริงๆใช่
ก็คือน้องน้องเนี่ยมีคนถ่ายไว้คือเจ้าของรถคันนี้ก็ส่งมาในอาสาตาจราจร
ใช่ ใช่แล้วเขาเจ้าของรถคันนี้ก็ได้รางวัลหนึ่งรางวัลที่2 10,000 บาท
ได้รางวัล ที่ 2 10,000 บาทค่ะ
แล้วคณะกรรมการก็มีมติว่าให้รางวัลกับน้องคนนี้
อ๋อ
ที่มีน้ำใจดีเนี่ย
ค่ะ
อีก 10,000 นี้
โอ ตบมือตบมือตบมือเยี่ยมเลยค่ะ
่ เพราะฉะนั้นเห็นอย่างเงี้ยต้องช่วยคนนะข้ามทางม้าลายเห็นไหม
ค่ะ ดีจังเลย เรียกว่าเป็นการส่งเสริมความดีงามในสังคมนะคะอาจารย์นอกจากจะเป็นเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยจึงอย่างที่บอกคือคนเราอย่างน้อยไม่ได้สำนึกดีหรอกค่ะสำนึกว่าฉันจะโดนถ่ายคลิปไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ อืม
<chuckles> หรือว่าเดี๋ยวฉันจะโดนด่าเดี๋ยวสังคมจะประณามทัวร์จะลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โอ๊ยยังไม่เอาดีกว่ายังไม่ปาดดีกว่ายังไม่แบบยังไม่แซงดีกว่าต่อคิวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีอย่างงี้แล้วก็มีเรื่องของเนี่ยสิ่งดีงามในสังคม
ใช่ อ่า ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่น้ำใจบนท้องถนน
ที่ทำ เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์เรียกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆแล้ววันนี้รายการก็รู้สึกว่าได้เป็นอีก
เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์อีกนะ
หนึ่งช่องทางว่า
ว่าทำไมอู้นี่ทำดีขนาดอย่างนี้ให้หมื่นเดียวแล้ว
ได้ 10,000 มูลนิธิค่ะ โครงการของมูลนิธิ เป็นมูลนิธินะคะ เป็นการกุศลนะคะ <chuckles>
นะ แต่ตอนนี้เรากำลังอยากที่จะให้ภาครัฐเนี่ยมามีส่วน
ค่ะ อา
เรากำลังจะแก้กฎหมายนะ
ค่ะ
ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าคุณส่งอย่างนี้มาแล้วส่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วสามารถที่จะสมมติว่าเจ้าหน้าที่เอาไปปรับเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้ส่วนแบ่ง
อ๋อ เหมือนคล้ายๆนำจับอะไรหรือเปล่า
ใช
เปอร์เซ็นต์นำจับใช่ไหมคะ
่ คือเหมือนกับว่าไปแจ้งว่ามียาเสพติดอันนี้ได้รางวัลนะ
อ๋อ
หรือว่าไปแจ้งว่าเฮ้ยบ้านเนี้ยเป็นบ่อนการพนันนะเขาได้รางวัล
ได้รางวัลนำจับอะไรอย่าง
อันเนี้ยแต่ต้องไปแก้กฎหมายก่อน
อา
ตอนนี้ยังอยู่ใน process ตรงนั้นอยู่
งั้น งั้นแสดงว่าเดี๋ยวต้องรอฟังข่าวดีจากอาจารย์แล้วก็มาคืบหน้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้เรียกว่าเป็นโครงการดีๆที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักแล้วก็วันนี้ได้เข้าใจถ่องแท้แล้วก็รู้ทุกแง่มุมของโครงการอาสาตาจราจรมากขึ้นแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับ ได้ครับ ใคร อยากจะรู้เรื่องที่มันมากขึ้นไปดูในเพจอาสาตาจราจรได้เลย
ค่ะ ใช่ เพจ
พิมพ์เข้าไป
อาสาตาจราจรนะคะมีคลิปมีรายละเอียดต่างๆมากมาย
ใช่ครับ นี่
ทักเข้าไปก่อนเวลาส่งคลิปจะได้ง่ายๆ
ใช่
<chuckles> ไปกดไลค์ก่อนจะได้ส่งคลิปง่ายๆวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะในรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะแต่แน่นอนค่ะสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยต่างๆนะคะยังสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะและยังติดตามได้ทางโซเชียลมีเดีย True ID Facebook IG และก็ YouTube Channel TNN2 True Vision 784 นะคะตอนนี้จุ๊บจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ